สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็น pressure หรือ water level sensor ตัวตรวจ
แป๊บเดียวลูกเอ้ย
วัดระดับน้ำอันนี้เป็นของ เครื่องซักผ้าTOSHIBAจะใช้สายสีส้มกับสายสีชมพูนะครับ ใช้2เส้นเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นของ Samsung หรือ LG เนี่ยเขาจะใช้3เส้นครับ คือ pressure เนี่ยถ้าหากว่าในกรณีสายขาด ในกรณีสายตรงนี้เกิดขาดไป เช่นหนูกัดขาดไปนะครับ เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ หรือภายในตัว pressure ไม่สามารถสร้างความถี่ได้ หรือสายไฟขาดนั่นเองนะครับ ก็จะเกิดอาการกดปุ่ม power เพียงปุ่มเดียวนะครับ รอประมาณ 5 วินาทีนะครับ มันก็จะร้องติ๊ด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 ไฟกระพริบไม่สามารถทำงานได้ ไม่สามารถกดสั่งงานอะไรได้อีกเลยนะครับ อันนี้ก็คืออาการของ pressure ในกรณีไม่สร้างความถี่หรือสายขาดครับ ส่วนสกรูตรงนี้นะครับ ถ้าปรับลงไป ก็คือปรับตามเข็มนาฬิกานะครับ มันจะลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเป็นการลงไปปั๊บเนี่ย ระดับน้ำเนี่ยครับ ก็จะสูงขึ้นครับ เพราะสปริงมัน เพราะว่าเราปรับต่ำลงไปเนี่ย ปรับสกรูต่ำลงไปเนี่ย มันจะทำให้สปริงภายใน pressure แข็งขึ้นครับ ดังนั้นระดับน้ำก็น้ำจะต้องใช้มากนะครับ เพื่อจะมาดันสปริง ดังนั้นจะได้น้ำที่สูงขึ้นครับ แต่ถ้าเราคลายออก สกรูนี่จะสูงขึ้นนะครับ มันจะสวนทางกับระดับน้ำนะครับ เมื่อมันสูงขึ้นปุ๊บระดับน้ำก็จะต่ำลง เพราะอะไรครับ เพราะว่าสปริงภายใน pressure ตัวนี้นะครับ สปริงภายใน pressure นะครับ สกรูเนี่ยมันจะกดที่สปริงอยู่นะครับ สปริงใน pressure เมื่อเราปรับ ทวนเข็มนาฬิกาหรือสูงขึ้น จะทำให้สปริงภายในนี้อ่อนตัวลงครับ เมื่อน้ำระดับน้ำมาไม่เยอะนะครับ ก็สามารถกดให้มันถึงระดับที่สูงสุดได้ครับทำให้น้ำต่ำลงครับ อาการที่เสียพบได้บ่อยก็คือสกรูตัวนี้นะครับ จะคลายออก เนื่องจากว่าสปริงมันคอยดันไอ้สกรูตัวนี้อยู่ตลอดเวลา มันจะคลายออกในช่วงที่เครื่องมีการสั่นสะเทือน เช่น ตอนปั่นแห้งครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีสายยางนะครับ สายยางนะครับ สาย pressure แรงดันมันจะพุ่งผ่านอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านหลังนะครับ ด้านที่ตัว pressure อยู่ครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าสายยางตรงนี้นะครับ หลุดออกมาหรือรั่วลม ก็จะเกิดอาการน้ำล้นถัง เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ยจะไม่มีแรงกด มาที่ท่อนี้นะครับ ท่อสายยางนี้นะครับ แรงดันไม่พอที่จะไปกด สปริงนะครับ แรงดันไม่พอที่จะไปกดสปริงภายในนี้นะครับ สายยางเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็แรงลมไม่สามารถจะกดสปริงที่อยู่ใต้สกรูนี้นะครับ ทำให้ความถี่ของตัว pressure ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไปครับเพราะเนื่องจากมันรั่วลม หรือหลุดออกไปแล้วก็ไม่มีอะไรมาบอก ดังนั้นน้ำก็จะล้นถังนั่นเองครับ pressure นะครับจะเป็นตัวสร้างความถี่นะครับ เพื่อไปบอก CPU ส่วนข้อมูลเพิ่มเติม สามารถอ่านได้นะครับที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูในลิงก์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ก็เข้ามาที่หน้าซ่อม and MCU ตรงนี้นะครับ คลิกคำว่าซ่อมครับ จากนั้นคลิกแถบล่างลงมาเข้ามาที่หมวดเครื่องซักผ้าครับ จะเป็นเครื่องซักผ้าTOSHIBAรุ่น AW-A750ST ตอนที่ 18 ครับ Pressure กด POWER ร้องติ๊ดๆคลิกเข้าไปครับ จากนั้นก็เข้ามาอ่านได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีข้อมูลให้อ่านและมีวิดีโอให้ชมเลยนะครับ ในส่วนที่ผมพูดไปแล้วอาจจะขาดก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดที่เต็มๆได้ตรงนี้นะครับ คือหมายความว่ามาอ่านได้เลยสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ